ครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการใช้งานโทรศัพท์ IP Phone ของ Snom นะซีรีส์ที่เป็น D140 แล้วก็ 150 นะครับ สิ่งที่ผมเตรียมไว้วันนี้ก็จะมีโทรศัพท์ Snom ทั้งหมด 3 เครื่องนะฮะ โดยเครื่องที่ 1 ผมให้เป็นเลขหมาย 4004 นะครับ เครื่องที่ 2 ก็จะเป็น 4005 และเครื่องที่ 3 ก็จะเป็น 4006 นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่เครื่องแรกนะครับ 4004 นะครับ ผมก็จะกดปุ่มโทรไปยังเครื่องที่ 2 นะครับ คือ 4005 นะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกนะครับ สายก็จะเป็นเครื่องที่ 2 นะครับ ผมก็จะรับขึ้นมานะครับ ซึ่งในคอแรกเนี่ยที่ผมจะทดสอบให้ดูจะเป็นการโอนสายแบบ Blind Transfer นะครับ ผมก็จะกดปุ่มที่หน้าจอนะครับ ตรงนี้นะครับว่า Blind Transfer นะครับ แล้วก็กดเลขหมายเครื่องที่ 3 นะครับ คือ 1 ไม่ใช่ 1 5 4 0 0 6 นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Blind Transfer ได้เลยนะครับปึ๊บ สายก็จะถูกส่งไปที่อัตโนมัติที่เครื่อง 3 เลยครับ เราสามารถวางเครื่องที่ 2 ได้เลย นะครับ ส่วนเลขสายปลายทางก็สามารถรับสายแล้วก็คุยสายกันได้เลยนะครับ ก็จะเห็นว่า 4004 นะครับคุยกับ 4006 นะฮะที่หน้าจอเครื่อง 406 ก็จะเห็น เลขหมาย 4004 ที่กำลังคุยสายด้วยอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานโอนสายแบบ Blind Transfer ครับ